นะครับ บ้านเลขที่หกสิบเก้า
ขึ้นต้องเลขบนเด้
พันหาคนละ เอาเสาเถียงเสียวดีป่ะเอารถเอารถจานมา
ใส่น้ำแข็ง
มือนอนบ่ได้เพราะหน่อยมันดื้อ เอาไปเอามาว่า ไม่ได้เอาอีกป่ะ เลยบ่แล้วนะครับก็เฮ็ดมาอีกเพิ่มเติมนะครับ สร้างก็สร้างต่ำเป็นผู้ซอยสร้าง แต่ว่าว่า ผมได้ยินข่าวว่ากู้ไปกินเรียกหน่อยอันเสายังกับเสาโรมันมาพอมาเอาเสาโรมันซะพันมาต้นละสอง เรียกหน่อยกลับบ้านก็เลยไปประชุม มันไปประชุมเลย ใส่มาถึง ดูเป็นอย่างก็ธรรมดาอยู่หรอก เวลาพอบอยู่เขาก็ใส่เวลา มันเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติ ผมก็เป็นคนหน่อยกันผู้ใหญ่บอยู่กับสว่างสินะครับดีใจ เจ้าของ ประกาศนะครับวันละแบบ เอาเชิญเชิญอาจารย์สิงห์ขอน เปิดตัวใหม่บ่
เดี๋ยวตัวที่มาในล็อกเจ็ด เดี๋ยวนี่เน็ตกับผมนี่
เอามือกินซอยกันนะเนี่ย เอาอีกแก้วนึงอ่ะเด็กมันนั่งอยู่นั่น เดี๋ยวมันจะหัว